สองขั้นตอนถ้าเราทำได้จริง เราจะพ้นจากคำว่าทุกข์ และอยู่กับความผาสุกภายในตัวเราค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ บีได้ไปเวิร์กช็อปเติมความสุขให้ใจกับพระอาจารย์ไพศาล ซึ่งสิ่งที่บีจะมาแบ่งปันในวันนี้ค่ะ มันไม่ใช่แค่แนวคิด แต่มันเป็นสิ่งที่ถ้าเราทำได้จริงๆอะค่ะ มันจะพาเราพ้นทุกข์ โดยวิธีการพ้นทุกข์นะคะ จะมีแค่สองขั้นตอนเท่านั้นค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง การทำจิต การทำจิตนะคะ ก็คือการกลับเข้ามาหาตัวเอง โดยเราจะใช้สองเครื่องมือหลักๆอะค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง สติ สติอะค่ะ ก็คือการรู้ตัวรู้ทันความคิดอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยที่ไม่ผลักไส ไม่ตีความ และไม่หลงไปเป็นมันค่ะ แค่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น และค่อยๆดับลงไป และเครื่องมือที่สอง นั่นก็คือการปล่อยวางค่ะ การปล่อยวางไม่ใช่การฝืนความรู้สึกนะคะ แต่มันคือการที่เราได้เห็นและเข้าใจ ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วเมื่อเราเข้าใจอย่างจริงๆอะค่ะ มันจะค่อยๆเบาขึ้น แล้วเมื่อเราทำบ่อยๆนะคะ มุมมองความคิดหรือจิตของเราค่ะ ก็จะค่อยๆเปลี่ยนไป มันจะเป็นไปเองตามอัตโนมัติเลยค่ะ ต่อมาเราจะเข้าสู่ขั้นตอนที่สองค่ะ นั่นคือการทำกิจ การทำกิจนั่นก็คือการเปลี่ยนปัจจัยภายนอก เพื่อไม่ให้สิ่งนั้นย้อนกลับมาอีกหรือเกิดขึ้นซ้ำๆ ก็อย่างเช่น การแก้สถานการณ์ที่เกิดขึ้น การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือการตัดสินใจบางอย่าง การตั้งขอบเขตเพื่อป้องกันสิ่งที่มากระทบ เพราะถ้าเราทำจิตแล้วไม่ทำกิจนะคะ จิตเราอะจะสงบได้แค่ชั่วคราว และถ้าต้นเหตุมันยังอยู่ มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม และในขณะเดียวกัน ถ้าเราทำแต่กิจแต่ไม่ทำจิต ใจยังเต็มไปด้วยความอยาก ความกลัว หรือความยึดติด สุดท้ายแล้วค่ะ เราก็จะกลับมาวนลูปเป็นเหมือนเดิม แค่เปลี่ยนคน เปลี่ยนเรื่อง แต่ก็ยังเจอความทุกข์เหมือนเดิมเลย เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ การทำจิตและการทำกิจเลยต้องทำควบคู่กันไป เพื่อให้เราได้หลุดพ้นจากความทุกข์และอยู่กับความผาสุกที่มีอยู่แล้วในใจของเรานั่นเองค่ะ